สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วแล้วนะคะ กับช่องแก้วพารวยนะคะคำเตือนนะคะวิดีโอนี้นะคะ จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะคะ เหมาะกับบุคคลอายุ ยี่สิบ ขึ้นไปรับชมนะคะ ไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภทโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับชมเพื่อความบันเทิงนะคะทำไมเราหนาวจังเลยอ่ะ เดี๋ยวหาหาเสื้อกัน สี่นอยนะคะสำหรับเมื่อวานนะคะสำหรับสี่นอยของเมื่อวานนะ ได้อะไรบ้างดูซิดูซิหนูก็ยังไม่ทันได้ดูนะเนี่ย แก้วยังไม่ได้ดูเหมือนกัน อันนา ได้สาม อืม แล้วอันนี้ล่ะ เน้นนะคะ สี่สามห้าเหรอ สี่สามห้า
คะ อ๋อ เขาออกแล้วค่ะ จ้ะ
สองห้า สี่สอง นี่สี่สอง ก็คือว่าสายรูดรวยนะ สายรูดรวย สายรูดรวย อืม อ่า สายรูดรวยนะ แนวทางเยอะมากเลยเนี่ย
ไม่มีอะไรกินบ้างเลย
ไม่ได้ไปไหนเลยพี่จ๋า ไม่ได้ไปไหนเลย ตื่นสายไม่ได้ไปไหนเลย แล้วป๋าไม่ผ่านอะไรบ้างเหรอจ๊ะ
มาแล้วฝนตกที่ถามเนี่ย
<laughs> ป๋าไม่ผ่านอะไรเลยหรือจ๊ะ <laughs> ฝนตกทุกวัน อ่ะ นี่นะทุกคน ศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดนะ
โทษนะ
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะพี่
ดัง เสียงดัง อันนี้มันฟาดปกเป๊กปกเป๊ก
จ้า ไม่เป็นไรค่ะ ศูนย์หนึ่ง ก็ต่อไปเดี๋ยวศูนย์หนึ่ง หนึ่งสามห้า
ไม่ตอบพี่เลย อะไร อะไรเรียกเนี่ย
ระวังนะ ระวังงูนะ ไอเหลือมน่ะ ร้องดังๆนะ
ฮะ
เจ๊จะได้วิ่งออกไปวิ่งวิ่งหนี
ไม่ต้อง กระบองอยู่นะ พวกนี้ชอบนี้ชอบฝรั่ง อันนี้จะเสื้อเผือก
ไปไหนต่อเราไปไหนต่อ อ่ะ ไปยังไงดีเรา แต่อยากไป อยากให้ไป อยากให้ไปสามเลยนะสองสี่ สามอยากให้ไปสามเก้าเลยนะทุกคน แต่ว่ามันเยอะไปไหม ไม่เอาไม่เป็นไรเท่านี้แหละพอละ มาคือมาไปเลยศูนย์หนึ่งศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดนะศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดค่ะ เน้นอะไร เน้นนี้อยู่แล้ว อ่า นี่แหละค่ะสำหรับสี่นอยไว้นะกิจพี่ปกติ วี ไอ พี นะคะทุกคน ไปนี่ก็ได้ค่ะ หนึ่งสามศูนย์นี่สำคัญ ศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดนะนะคะ อ่ะ ประมาณนี้แหละทุกคน ถ้าจะเบิ้ล อันนี้ก็หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดเก้าสองเก้าห้าเก้าแปด หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดเก้าสองเก้าห้าเก้าแปดนะคะ อ่ะ ประมาณนี้นะคะทุกคน <laughs> อยากให้สามเก้าเหมือนกันนะ แต่ว่ามันเยอะเกินไป พอละ แค่นี้ก็เยอะแล้วนะทุกคน อ่ะ ชอบวินไปวินอะไรก็ว่ากันไปนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ เฮงๆปังๆนะ ผิดถูกอย่าว่ากันนะคะ